สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ช่างชัยจะพาทุกท่านนะครับ มาดูเคาน์เตอร์หินแกรนิตดำนะครับ ห้องครัว วันนี้ผมจะทำขั้นตอนแบบไหนมั่ง เดี๋ยวทุกท่านมาดูนะครับ เคาน์เตอร์ห้องครัวหน้างานนี้นะครับ จะปูเป็นปูนกาวนะครับ ปกติแล้วที่ผมจะทำนะครับ แล้วแต่หน้างานนะครับ การปูเคาน์เตอร์ผมจะมีอยู่ สองสาม อย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือการใช้ปูนปูนนิ่มนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นปูนแห้งหรือปูนคุยหนูนั่นเอง และอย่างที่สามก็จะเป็นตัวปูนกาวนะครับ แล้วแต่หน้างานนะครับว่าหน้างานไหนเขาปูกระเบื้องเผื่อไว้ให้สูงต่ำขนาดไหนนะครับ ส่วนหน้างานนี้เขาเผื่อไว้ต่ำนะครับ ก็เลยต้องใช้ปูนกาว เหมือนเดิมครับ หน้างานนี้ลูกพี่มายกช่วยอีกแล้วนะครับ เคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับ ตัวหุ่นเขาได้ปูกระเบื้องเป็นโซนสีขาวนะครับ เป็นออกโทนสีขาว แล้วเราก็จะปูเป็นหินแกรนิตดำนะครับ เพื่อให้เขาได้ตัดกัน เมื่อปูเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูว่าจะสวยหรือ จะไม่สวยยังไงนะครับ ในเมื่อสองแผ่นใหญ่ได้ยกเสร็จไปแล้วนะครับ ลูกพี่ก็ได้กลับไปแล้วนะครับ เหลือแต่แผ่นเล็ก ในเมื่อลูกพี่กลับไปแล้วเราก็ยกกันเองนะครับ แผ่นเล็กยกได้ครับ แต่แผ่นใหญ่ยกไม่ได้นะครับ หนักเกินนะฮะ หน้างานนี้อยู่ไกลมากนะครับ อยู่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ห่างจากสันป่าตองนี้จะ สี่สิบเก้า กิโลนะครับ เกือบ ห้าสิบ โลนะครับ งานนี้ต้องเร่งให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับ เมื่อวานได้ทำการตัดเจียบัวเตรียมไว้ที่ร้านแล้วนะครับ วันนี้ก็ยกมาติดตั้ง ก็จะมีห้องครัวนะครับ แล้วก็ห้องน้ำอีกสามห้องนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมจะทำให้ทุกท่านได้ดูแค่ห้องครัวนะครับ เพราะถ้าถ่ายทำห้องน้ำด้วยคงจะไม่มีเวลานะครับ เพราะว่างานนี้ต้องเร่งด้วยนะครับ ในเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สวยเลยนะครับ สีตัดขาวดำเลยนะครับ เผื่อบางท่านนะครับที่กำลังทำบ้านอยู่นะครับ ดูเป็นไอเดียนะครับ เผื่อสนใจหรือว่าชอบแบบนี้ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างครับผม สวยๆครับ ถ้าท่านใดชอบงานช่างแบบนี้นะครับ สไตล์แบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่างชัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ฝากไว้ครับทุกท่านครับ